สวัสดีครับวันนี้ผมขอแนะนำพัดลมเทอร์โบเจ็ทตัวนี้นะครับจะเป็นพัดลมขนาดเล็กแบบพกพาง่ายนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้พัดลมพกพานะครับที่เป็นระบบของเทอร์โบเจ็ทนะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ สวิตช์เปิดนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเม็ดไฟบอกเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนนะครับ เพื่อเร่งความ แรงของลมได้นะครับ ก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ความเร็วรอบของพัดลมนะครับ 180,000 รอบต่อนาทีนะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ เป็นพัดลมแบบเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับจะไม่มีแปรงถ่านนะครับ เดี๋ยวมาลองประสิทธิภาพเรื่องของการเป่าลมดีกว่านะครับ ลองเป่า ครับเป่าน้ำดูนะครับ แรงมากนะครับ น้ำกระจุยกระจายเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับนอกจากจะเป็นพัดลมเจ็ตสำหรับเป่าแล้วนะครับ ยังสามารถเป็นเครื่องดูดฝุ่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาลองดูดเศษหินดูนะครับ เปิดเหมือนเดิมแล้วก็เร่งความเร็วนะครับ ความแรงในการดูดนะครับก็ถือว่าแรงมากนะครับ ดูดเศษหินก้อนเล็กๆได้แบบสบายๆเลยนะครับ นอกจากจะเป็นพัดลมเจ็ตเป่าลมแล้วก็ดูดฝุ่นแล้วนะครับเขาจะมีใบมีดแบบนี้นะครับนี่ เอาไว้ตัดเชือกตัดอะไรได้นะครับ ถือว่าเป็นพัดลมเจ็ตแบบ 3 in 1 นะครับ หากใครสนใจพัดลมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำมาที่ บอกพิกัดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ